สวัสดีครับทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนลงมาในบ่อนะครับ มาดูเจ๊ตัดผักกันนะครับ ครับ และเรื่องการตัดผักนั้นนะครับ ผมก็จะให้เจ๊เป็นผู้ บรรยาย หรือการตัดให้ดูไปในตัวนะครับ ผมก็จะขอย้อนกลับไป เอ่อขอโทษครับ ขออาศัยพื้นที่นี้นะครับ ไปพูดเรื่องการปลูกผักบุ้ง โดยที่ ใช้น้ำบาดาลสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามีถามเข้ามา หลายรายนะครับ ช่วงนี้ว่า เขาถามเข้ามาแบบนี้นะครับว่า ผักบุ้ง ก็เป็นแพรดีแล้วนะครับ ตามที่เขาส่งรูปมาให้ผมผมดูนะครับ ผักบุ้งก็เป็นแพรดีแล้ว แต่ทำไมผักบุ้งยอดไม่ใหญ่ และยอดไม่ขาวเหมือนกับ ของเราเราที่ปลูกกันนะครับ ครับแล้วก็คุยกันไปอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็ถึงบางอ้อได้นะครับ นั่นก็คือ เขาใช้น้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาล ครับ การที่เราจะปลูกผักบุ้งและใช้น้ำบาดาลนั้น ถ้าเราขึ้นน้ำนะครับ สูบน้ำ บาดาล ใส่มาในบ่อโดยตรงเลย ร้อยทั้งร้อยนะครับ ผมเชื่อแบบนี้นะครับ และผมเคยเห็นมาหลายรายแล้ว แล้วก็มีคน โทรเข้าโทรเข้ามาถามแล้วก็มาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ ครับ การใช้น้ำบาดาลนั้นนะครับ ที่ถูก ต้องที่สุดเลยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าใช้น้ำบาดาลไม่ได้ ใช้ได้ครับ แต่ จะต้อง สูบน้ำบาดาลใส่บ่อพักไปก่อน ทุกคนลองสังเกตดูก็ได้นะครับ เวลาเราสูบน้ำบาดาลใส่บ่อผักบุ้งโดยตรง ความจริงน้ำออกมานั้นใส ใสขาวสะอาดเลยนะครับ แต่พอมาน้ำบาดาลได้มาสัมผัสกับอากาศ สักวันหนึ่งหรือสองวัน น้ำบาดาลเขาจะเป็นเหลืองสีเหลืองเหมือนน้ำสนิมเลยนะครับ ครับ และสีแบบนี้นะครับจะทำให้ผักบุ้งไม่โตนะครับ แน่นอนเลยผักบุ้งจะไม่โตแล้วก็ ที่สำคัญคราบที่ดูเหมือนสนิมนะครับ ก็คงจะเป็นสนิมนะครับ ก็จะมาเกาะผักบุ้งให้เหลืองได้นะครับ ครับ เพราะฉะนั้นการใช้น้ำบาดาลให้ถูกต้องนะครับ เราจะต้องสูบน้ำบาดาลฟังดีๆนะครับ สูบมาน้ำบาดาลใส่บ่อพักไว้ก่อนสัก สักระยะหนึ่งนะครับ จะสามวันสี่วันอะไรก็แล้วแต่ แล้วค่อยทยอยใส่เอ่อเปิดน้ำบาดาลใส่มาในบ่อผักบุ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า ก็เราก็จะต้องยอมลงทุนนิดอาจจะต้องเปลืองหน่อยนะครับ อาจจะต้องมีน้ำบาดาลสัก มีบ่อพักนะครับ สูบน้ำใส่บ่อบาดาลให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็ สองสาม วัน เราก็ค่อยเปิดน้ำหรือสูบท่อเอ่อสูบน้ำบาดาลใส่เข้ามาในผักบุ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วนะครับ สูบน้ำบาดาลใช้ไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เราก็เตรียมสูบน้ำบาดาลใส่บ่อพักไว้อีกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำก็จะยุบและเราก็จะได้สูบใส่เข้ามาอีกต่อหนึ่งนะครับ ครับแล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะครับว่าผักบุ้งทำไมยอดเล็กจนเกินไปนะครับ ทั้งๆที่ผักบุ้งก็แพใหญ่แพสวยระบบรากก็ดีนะครับ ผลสรุปว่าที่ถ่ายรูปมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นน้ำคลองปกตินะครับ แต่ทำไมยอดไม่ใหญ่ไม่ขาวไม่อวบเหมือนกับของคนอื่นเขานะครับ ครับที่ผมเห็นจากในคลิปหรือในภาพที่ส่งมาส่วนใหญ่นะครับ น้ำน้อยนะครับ ใส่ไปแล้ววันสองวันน้ำยุบแห้ง แน่นอนครับ ถ้าน้ำน้อยเกินไปผักบุ้งก็จะยอดเล็กนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ผมเคยพูดย้ำมาโดยตลอดว่าคนที่คิดจะปลูกผักบุ้งหนึ่งจะต้องมีที่ดินนะครับ มีแหล่งน้ำและที่สำคัญนะครับ มีทั้งมีเรามีที่ดินแล้วมีแหล่งน้ำแล้ว ในแปลงที่เราจะปลูกผักบุ้งก็ควรที่จะมีคันดินนะครับ ไม่ต้องใหญ่เท่าของผม ผมพูดหลายครั้งแล้วฟังดีๆนะครับ เราควรที่จะมีคันดินให้สูงให้ใหญ่กว่าปกติสักนิดหนึ่งนะครับ ให้มันสูงใหญ่ฝ่าคันนาคันนาที่เอ่อเราปลูกข้าวนะครับ ให้ใหญ่สักนิดและให้สามารถเก็บกักน้ำได้อยู่บ้างพอสมควรไม่ใช่ว่าขึ้นวันนี้แล้วอีกวันสองวันน้ำแห้งแบบนั้นผักบุ้งเขาก็ไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าผักบุ้งนั้นเขาก็ต้องการการรีดน้ำเข้าขึ้นมาเหมือนกันนะครับ บางครั้งบางครั้งน้ำไวไปก็ไม่ดีนะครับ แต่ถ้าน้ำน้อยอย่างที่ผมเห็นในภาพรับรองผักบุ้งยอดเล็กแน่นอนครับ